เอาเปิดแล้ว
เอ้าเฮ้ยแม่มือช้าไฟบีบ
สบายดีป้าลุง
จ๋า สวัสดีป้าลุง
โอ้ยเก่ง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  บังห้ามกินข้าวกับหยังบอกป้าลุงดู
แม่
กินข้าวกับอองกับปูปาดโท แต่น้อยกินข้าวกับอองกับปูพี่น้องก่อนสิไปโรงเรียน
เอา แม่อยากไปโรงเรียน
เออปิ้งเขียดปิ้ง
แม่อยากไปโรงเรียนเยอะแม่
จีกับปูสุกเพชร
อยากไปโรงเรียนเยอะแม่
ดาดสีดแม่ใหญ่กำลังตำมัดขัวพี่น้อง
แม่อยากไปโรงเรียน
เออไปนั่นแหละเฮ้ย
กู กู
กินข้าวอิ่มพูนไปโรงเรียนกะ
แบบนี้ป้าลุง
อืมสบายดีป่ะลุง
อ่า
กินข้าวน้ำไก่น้อยเด้อ
มันคือแต่ง เจ้าจำปู
กินข้าวกับจำปูใส่เกลือ
กวนนอนเชีย
<laughs> เกลือหน่อยเดียวแล้วเอ่ยใส่ร้านกะเค็มเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเนียนนะ
อืมอืม ว้าว
มันตุกเจ็บบู
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากไหม
อร่อย
สบายด
อร่อยีแม่
เอออร่อยก็กินลูกอีแม่สิแกให้อีก ตัวนี้บ่มัน
กินเยอะ กินเยอะ กินได้ กินได้จ้ะ แม่มันเคยกินมันแล้วอ่ะ
อืม
อืม
อร่อย
เราอ่ะ
อร่อยมาก
เรา
เอาเอาเกลือใส่ลูก
เนี่ย ตรงไหนแม่
อย่าใส่หลายเด้อมันสิเค็มเด้อ
ตรงไหนอ่ะ
ตอนนั้นแล้ว เออพอแล้วลูกมันสิเค็ม
มันจะเอาตรงนี้ใส่
เออ
อะไร เฮ้
อืมอย่าเสร็จใส่เสือที่ลูก
เค็ม
นี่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 
มันเค็ม
มันเค็ม
อืม โอ้ มันเค็มหน่อยอ่ะ
อ่ะอ่ะเอาไหมนี่จำตัวนี้มันจำบ่เค็ม
คืนนี้มันเค็มนะ
แม่จำหายบ่
อืม นี่มันกินไข่ด้วยนะให้เลย
กินไข่มันรสน้ำจังอร่อยอ่ะ
แม่อยากกินนุ่ม กินกิน ไปมาแล้วมันมาแล้วไปไป
เก่ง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 
ฮัลโหลนะ ฮัลโหล
นี่ก็ลูก
ฮัลโหล
ปะดังน้อยสาย
ยังไงก็เอง
เอ้า บ่ห้ามอยู่เสียงไผ่
ยังมาหอม
เห็นบ่ มันเสียงไม่ใหญ่ดำบ่เอ้าอีแต้วมันมาแต่ใส่อะนะ โดดบึบโลด อย่าไปเห็ดแต่น้องลูกมามานี่เอานี่อีแม่เอาไข่มันให้แล้วนี่
แต่
ลงมาแต่นอนเทิง
ไม่ไม่มากินเอง
บ่ห้ามปรุงไว้บ่
ไม่มากินเอง
อืมอืม อันหยิบมากินได้หรอกแกน้อยสวยไปโรงเรียนได้นี่
ลงมาแต่นอนเทิงและมันมา ลงมายังบ่เห็นมา
เอ้าไม่ใช่เป็นแม่เฮ็ดยิงแม่
โดย
ไม่เป็นแม่เฮ็ด
อืมมาหรอกมา เอานี่เอา กินข้าวจังไปโรงเรียน จังโตเร็วๆ พ่อมึงมันไปหาหน่อไม้บ่ ยังบ่มาอยู่อ้าวลูกอ่ะ
ไม่เอา
หยังลูก
ไม่เอาเนี่ย อะไรเนี่ย
ไปโฉ
ไม่ได้มา
มาลูกหลานมา สวยไปโรงเรียนได้นี่ อันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เขียนไป
มาใหญ่ตำมักถั่วกินกับปิ้งเขียด มาลูกมานี่อีแม่เห็ดให้สี่คำนี่มาไว้ มาไว้มันเก่ง กินแล้วเตรียมตัวไปโรงเรียนได้นี่สวยเลย มึงแน่ไอเทนน่ะยาเทนส่งมาน่ะหมูกินเขาวมันแต่งโตว่าสัน บัดหมูแต่งโตมันก็ไปกินเขาว นั่งลง
มันจะไปโฉยัง ไปโรงเรียนมันยังแต่งตัวอยู่ความสะ สบายดีพี่น้อง แมวเบิดสายในอีนี่
เอาว่ะเป็นไงเฮ้ย สถานการณ์
นะไม่ใช่เลยอ่ะ
ปอง
อืม
ที่สะเกตหมองเคยหลบกันเนาะ อ่าแล้ว
แค่ไม่เจอนะแม่ ไม่อร่อยอยากกินเขียดนะ
นั่งลงเตี้ยแหละ
เอากินเขีย
เพราะพื้นเขาพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยไปแห่งถือกว่าอยู่ลาวกิโลละหกบาท
ด ไปยังกัน
ตายแม่น้องอาย เขากิโลละหกบาท
เลือด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จะให้นั่งนั่งกินข้าว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะน่ากิน
โอ้ยอยาก โอ้
เนี่ย เนี่ยแมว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 
บ่เห็นได้ว่าอยู่บ่หยุดบ่หย่อน อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ตัวนานา
ไม่ตัวแล้วก็ห้อนไปเขาห้อง
กินแค่ตัวพอมันกินเลือแต่กระปู
ปลามันโลกินเบิดเลยเด้
ไปมือก่อนที่หัวได้นะ มันล่มบ่
ลมจะบอกบ่ เดี๋ยวนี้เอาเอง
อืม มาผ่าหมงก็
เบิดแล้วลูก เอาอีกมั้ง กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
ไปโรงเรียน เจ้าไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียน อืม
เก่ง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  พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายด
ไปโรงเรียนน่ะไปีเห็นได้ได
บ๊ายบาย
บ่
น้ำมนต์น่ะเต้นอะไรน้ำมนต์น่ะ
อืม
หึ รับตามึงดูหาไม่ดำ
ไอ้มนต์มันยังเต้นเป็น
มันกินแบบ